เอาไว้ตัวนี้ไหม เพียง
เอาเลยครับ ผมถูกมึงจัดไป
ปื้อตัวนี้ไหมไอ้เงี้ยกว่ากันน่ะเตรียมน่าเขียน
<laughs> ตกยัง
อุ้ยขาดเลยปะ
ขาดเบ็ดขาด
หักเลยมีเงินไปแล้ว
เอาปลาตายเลย
ไม่ตายสิ
สมอง
ไม่ตายสินะเขียน
แม่งแล้ว
ปื๊ด มันน็อกซื้อ น็อกน้ำ ปื๊ดตก
เกินไปนะ
ตก
โอ้ยเราเยอะปวดเขียน
มันน็อกน้ำไปแล้ว
ทำหน้าที่ได้ดีตัวเนี้ย
ปื๊ด
ปื้อตัวใหญ่เลย
ทำหน้าที่ได้ดี วางเลยบัวไปเนี่ย